มิย่ายืนดูพลุริมแม่น้ำเจ้าพระยาโฟกัสหนุ่มหล่อข้างกายหน้าคุ้นมาก สำหรับมิย่าทองเจือลูกสาวของพีททองเจือที่ฉายแววความสวยมาตั้งแต่เด็กๆและผลงานต่างๆมากมายโดยเราจะเห็นผลงานของน้องมิย่าผ่านช่องทางอีกมิยะ_ทองฉัว ล่าสุดมิย่าก็ทำเอาอินสตาแกรมต้องฮือฮาอีกครั้งเมื่อเธอได้ลงรูปคู่กับหนุ่มหล่อ ยืนดูพลุที่ถูกจุดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาท่ามกลางบรรยากาศที่โรแมนติกสุดๆงานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามากดไลค์รัวๆพร้อมซูมไปที่ใบหน้าของหนุ่มหล่อคนดังกล่าว ซึ่งดูคุ้นหูคุ้นตามากๆและพอได้เห็นหน้าชัดๆถึงกับอ๋อกันเป็นแถวเนื่องจากเป็นโรเตอร์ทองเจือ น้องชายคนสุดท้องของบ้านนี้นี่เองต้องบอกเลยค่ะว่าบ้านนี้เขาหน้าตาดีกันทั้งบ้าน แจ้งลบแจ้งบทความไม่เหมาะสม